สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในซีรีส์นะครับชื่อว่าชะตาชีวิตเราใครลิขิตนะครับอันนี้ก็มาถึงที่ อี พี สี่ แล้วนะครับยามบุญให้ผลสุดง่ายสะดวก นะครับแล้วก็เหมือนราชรถมาเกยทีเดียวนะครับนะเป็นอย่างไรนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมนะครับสาม อี พี ก่อนหน้านี้นะครับนะ อี พี แรกก็คือไม่มีอะไรบังเอิญในชีวิตเรานะครับในท่ามกลางสังคมที่วุ่นวายสับสนผู้คนมากมายนะในแต่ละวันที่เราออกนอกบ้านไปพบเจอผู้คนสิ่งแวดล้อมต่างๆไม่มีอะไรบังเอิญนะครับเรื่องดีและเรื่องร้ายนะครับหลายคนนะครับก็เชื่อนะครับว่านะการอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะการร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะเป็น ที่พึ่งนะแต่ต้องบอกว่าในศาสนาพุทธนะครับนะทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เกิดจากการอ้อนวอนร้องขอนะครับไม่ได้เกิดจากพรหมลิขิตนะไม่ได้เกิดจากเทพบันดาลนะครับเกิดจากกรรมลิขิตนั่นเองนะครับแล้วผมก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่านะในศาสนาพุทธนะครับนะไม่มีอะไรบังเอิญนะทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะครับเหมือนยามชีวิตเรานะที่เจอสิ่งร้ายๆนะครับในคลิปที่สามเนี่ยนะครับยามบาปให้ผลเนี่ยชีวิตจะสุดยากลำบากนะอุปสรรคปัญหามากมีนะครับทำอะไรก็ดูเหมือนว่าผิดผิดพลาดพลาดนะทำอะไรก็เหมือนว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะนะต้องการสิ่งนี้นะเอ่อมันได้ไม่เต็มสิบนะอาจจะได้ไม่ถึงครึ่งนะต่ำกว่าห้าด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าช่วงวิบากกรรมฝ่ายบาปให้ผลบางคนก็เรียกว่าเกิดคราวเคราะห์นะช่วงชีวิตคนเรานะครับมาสำหรับคนวัยหนุ่มสาวอายุน้อยๆเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นแต่สำหรับคนที่วัยกลางคนขึ้นไปสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอ่ะผมเชื่อว่าเห็นชีวิตนะมันคล้ายๆกับคลื่นนะมันมีขึ้นมีลงนะครับแล้วโดยเฉพาะคนที่มีสมาธิจิตสงบสงบเนี่ยเมื่อพิจารณาตามจะมองเห็นตามความเป็นจริงนะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่มีอะไรบังเอิญมันเป็นไปตามกรรมลิขิตนั่นเองแล้วถามว่ากรรมที่เราทำไปมันไปถูกบันทึกไว้ไหนก็บันทึกในจิตเรานั่นเองนะครับซึ่งจิตเราเป็นนักเดินทางเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยมันจึงตามไปให้ผลเราได้ถูกต้องเสมอไม่ว่าเราจะอยู่เมืองใหญ่ผู้คนนับเป็นล้านๆนะครับทุกอย่างไม่ได้เกิดจากความบังเอิญนะครับมันมีเหตุที่มาและผลที่ไปเสมอกรรมตามถูกตัวคนเสมอไม่ว่าเราจะเปลี่ยนภพภูมิไปไปอยู่ในท่ามกลางสิ่งแวดล้อมคนนับล้านๆชีวิตที่สับสนวุ่นวายนะครับแล้วก็หูการติดต่อสื่อสารมากมายผมจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับยามที่บุญกุศลให้ผลเนี่ยนะครับต้องบอกว่าชีวิตสุดง่ายนะสะดวกสบายนะครับปานราชรถมาเกยทีเดียว ลักษณะแบบนี้ก็คือสำนวนนะสำหรับคนโบราณนะครับที่พูดถึงว่าโอ้โหยามที่บุญกุศลให้ผลนะสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นนะหยิบจับอะไรก็ถูกต้องไปหมดนะทรัพย์สินเงินทองก็จะมานะพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตปานราชรถมาเกยทีเดียวจึงนำภาพราชรถมาให้รับชมกันนะครับนะสะดวกสบายมารอเราทีเดียวสิ่งนี้ผมไม่ได้พูดเกินเลยสิ่งนี้นะครับพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ยามที่บุญกุศลให้ผลเนี่ยนะครับจะเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยถูกจับวางไว้เลยสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราเรื่องดีๆทั้งหลายนะเรื่องอาชีพการงานนะเรื่องความสำเร็จ เรื่องความน่ายินดีนะครับเมื่ออำนาจบุญส่งผลเนี่ย จึงเปรียบเสมือนว่านะสุดง่ายเลยนะครับนะสะดวกเนี่ยปานราชรถมาเกยทีเดียว พบเจอแต่สิ่งดีๆคนแวดล้อมดีๆนะความน่ายินดีทั้งหลาย อันนี้เกิดจากอำนาจของบุญนะครับ ซึ่งต่างจากอำนาจจากบาปอกุศลซึ่งผมทำในคลิปที่แล้วนะครับชีวิตช่วงที่บาปอกุศลให้ผลโอ้โหติดขัดอุปสรรคปัญหางานหินงานยาก นะครับโอ้โหอะไรก็ทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดเลยนะต้องการสิบได้ไม่ถึงครึ่งห้าดีไม่ดีได้หนึ่ง สอง สามนะบางทีติดลบอีกนะครับยามที่บาปให้ผลตรงข้ามกับยามที่บุญกุศลให้ผลนะครับชีวิตนี่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆงามๆนะเรื่องอาชีพการงานเรื่องทรัพย์สินเงินทองปรารถนาสิ่งใดเนี่ยเปรียบเสมือนราชรถมาเกยนะครับ นะมีสุขปานนั้นทีเดียวสิ่งนี้พระพุทธเจ้านะได้ตรัสบอกไว้นะครับซึ่งผมได้เคยอ่านมาด้วยนะท่านบอกว่ายามที่บุญกุศลให้ผลเนี่ย เปรียบเสมือนว่าสิ่งนั้นน่ะท่านถูกจับไปวางไว้ในสถานที่นั้นพบเจอบุคคลต่างๆเหล่านั้นพบเจอสิ่งแวดล้อมดีๆต่างๆเหล่านั้น เปรียบเสมือนราชรถมาเกยทีเดียวนะครับทุกเรื่องนะครับเล่าสู่กันฟังนะ เรื่องอาชีพการงานนะครับเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องความสำเร็จเกียรติยศชื่อเสียงเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนี่แหละครับไม่มีอะไรเหนือกรรมลิขิตนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ